ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมานะครับ มารีวิวนะครับผมสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับ จากกิจกรรมนะฮะ DTAC Reward Coin ใช้ดีมีคุ้มนะครับผมใครเป็นผู้โชคดีกันบ้างนะครับ ที่เฮียเคยทำไว้นะครับคลิปนะครับในการใช้ coin แลกสิทธิ์ลุ้น Honda City นะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy Z Flip 3 นะครับผมตอนนี้ประกาศผลแล้วนะครับ ก็ผู้ที่ได้รางวัลนะครับ2คนนะครับ เบอร์ 090 0127 นะฮะกับเบอร์ 085 3537 นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็สำหรับคนที่อยากจะมาเช็คสิทธิ์นะครับ เข้าไปดูที่เพจนะครับ DTAC นะครับ วันที่ 17 มกรานะครับ ประกาศไปแล้วนะครับผมก็นี่นะครับ แล้วก็แต่ว่าสำหรับรายการนี้คิดว่าคนใช้เยอะนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยบางคนบอกว่าเกือบ 20,000 coin ปลิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเกือบ 4,000 coin อย่างเงี้ยโบรอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ก็คือเล่นกันเยอะมากครับแบบแต่ว่าเฮียแบบ 20,000 coin นี่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเขาเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือแบบ เล่นกันเยอะมากจริงๆนะฮะรายการนี้คือแบบทุกคนแบบอยากได้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็มีผู้ที่โชคดีนะครับก็มีการ เขาเรียกอะไรล่ะถ่ายมีการมาโพสต์ว่าตัวเองว่าแจกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยได้แน่นอนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มีคนมาโพสต์อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เหมือนมีบางคนบอกว่า เอ๊ะ ได้รับรถแล้วเร็วจังเพิ่งประกาศวันนี้เองดีใจด้วยนะคะอะไรประมาณเนี้ย ก็คือน่าจะสำหรับผู้ที่โชคดีอยู่แล้วนะครับ ก่อนประกาศเนี่ยคืออาจจะโทรศัพท์นัดให้มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอประกาศเสร็จก็คือถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า คือสำหรับคนที่ได้อะเขาจะส่วนใหญ่แล้วก่อนประกาศจริงอะยังไงก็คือมีการโทรศัพท์ไปบอกก่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คงไม่ใช่ให้เรามาดูประกาศแล้วก็ มานั่งเช็คสิทธิ์เอาเองว่าเราใช่หรือเปล่าแล้วไปติดต่อเอาเองอะไรประมาณนี้คงไม่ใช่นะครับ ดังนั้นก็สำหรับคนที่ นะครับอยากมาลองเช็คดูนะครับว่าเอ๊ะเราสรุปเราได้หรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะพนักงานลืมโทรหาเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยมาลองเช็คดูได้นะครับผมว่าเอ๊ะเราใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ถ้าแบบว่าทาง DTAC เขาปิด3เบอร์เอ้ย3ตัวหลังเอาไว้นะครับ ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วก็ พนักงานจะโทรไปหาเราแหละนะครับผมว่าคุณได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเช็คว่าเอ๊ะสรุปมันใช่ของเราจริงหรือเปล่าเนี่ยก็มาลองเช็คดูนะครับผมถ้าตรงกัน เท่าไหร่ล่ะ7ตัว <laughs> อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีใครโทรศัพท์หาเราเลยก็คือคงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคครับยังไงก็วันนี้นะฮะสำหรับคนที่ได้ร่วมกิจกรรมแลก coin ไปแล้วนะฮะสิทธิ์ลุ้นโชคนะฮะก็อย่าลืมมาเช็คนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้รับแล้วหรือยังนะครับได้เป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ